ใครที่กำลังจะทำหน้าอกบ้างคะแซมบอกเลยว่าถ้าไม่อยากเป็นพังผืดไม่อยากให้หน้าอกแตกลายนะคะ แนะนำเลยว่าให้ไปลองใช้ตัวนี้ค่ะ SANOWA นะคะ เพราะว่าเขาถูกออกแบบคิดค้นนะคะทำมาเพื่อสำหรับคนที่จะทำหน้าอกโดยเฉพาะเลย ซึ่งตัวนี้เขาเป็นโปรตีนใยแมงมุมนะคะ ที่จะช่วยเรื่องพังผืดได้ดีนั่นเองส่วนในเรื่องของการใช้งานนะคะ ก็เหมือนทาครีมบำรุงเลยค่ะ ทุกคนเราสามารถนะคะ ใช้เตรียมทาไว้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำหน้าอกนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำหน้าอกก็สามารถใช้งานได้นะ เดี๋ยวแซมให้ดูเนื้อครีมของเขานะคะ บอกเลยว่าตัวนี้คือดีจริงๆทุกคนนี่เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ และเขาก็จะมีความเป็นแบบเหมือนใยแมงมุม feel นี้เลยทุกคนเห็นแบบนี้นะคะ ก็คือไม่เหนียวผิวนะคะ ซึมไวแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลย ที่สำคัญกลิ่นคือแบบหอมมากหลังทาลงไปจะรู้สึกเลยว่าผิวของเรานั้นนุ่มขึ้น คือแซมมารับรองเลยนะคะว่า SANOWA ตัวนี้ก็คือดีมากๆเลยทั้งช่วยเรื่องพังผืดนะคะ หรือว่าพวกรอยแตกลายรอยแผลเป็นใดๆก็คือช่วยได้เลยค่ะ ใครที่กำลังจะทำหน้าอกนะคะ แล้วกังวลปัญหาเหล่านี้นะคะใช้ SANOWA ตัวนี้เลยค่ะ ตัวเดียวจบบอกเลยนะคะว่าราคาแก้แพงกว่าราคาครีมแน่นอนทุกคนเห็นกระปุกแบบนี้ใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ปลอดภัยมั่นใจได้เลยค่ะ อันนี้แซมกล้าแนะนำเลยเพราะว่าแซมก็ใช้เองแล้วพี่ๆมิสแกรนด์หลายๆคนนะคะ เขาก็แนะนำตัวนี้เช่นกันค่ะ ไปลองใช้ดูนะคะ SANOWA ตัวนี้เลยจ้า